โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะครับใน Roblox map Grow Garden นะครับ โอเคนะครับวันนี้จะมาเปิด Summer Seed Pack นะครับ ก็เตรียมมา 154 นะครับ อ่ะ rate 0.5 นะครับ ต้นหูช้างนะฮะ ผมว่าก็ต้องได้แหละนะครับเพราะรอบก่อนเปิดทานตะวัน 0.5 ก็ 2 รอบได้นะฮะ แต่ถ้าได้ rainbow มา <coughs> สักอย่างหนึ่งก็ดีนะฮะ โอเค ไปเดี๋ยวก่อนเปิดหาอะไรมาบางช่องก่อนเพราะว่าเปิดปุ๊บมันคือของมันเข้าตัวเลย อ่ะ เนี่ยแหละ อย่างนี้เลย เฮ้ยเดี๋ยว ก่อนสุ่มเดี๋ยวเปิดร้านก่อน โอเควิ ซื้อหมด ตอนเนี้ย โอเคมา ไม่ช้าเปิดเลย เชี่ย แพ็คที่ 3 จะได้ไหม โอ้ โหยาวๆอ่ะ โอ้โห ผมว่ารอบผมดวงผมไม่น่าจะดีเหมือนรอบก่อนถ้างั้นเดี๋ยวขอเร่ง speed คลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะ ยังไงอ่ะ ถ้างั้นเร่ง speed ดีกว่าแล้วกันนะฮะ โอเค ไป โอ้ย คือมันไม่คิดจะให้กันเลยเหรอวะเนี่ย เหลือ 96 แพ็คแล้วเนี่ย โอ้โห เชี่ย เมื่อกี้ก็เลยมาแถว โอ้โห เลยมาแถวเดียว เกือบได้ มาเลย โอ้โห ผ่านรอบหนึ่ง ร้านรีเดี๋ยวซื้อแพ็คก่อน เอามา โอ้โห โอ้ยยังแม่งเกินไปเป้า โอ้โห แม่งเอ้ยไม่เหมือนรอบก่อนเลย แง่ปรับ rate ปะเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ โอ้ ดูแม่งทำกับกู ไอ้เหี้ย ขอเถอะ โอ้ สภาพ อ่ะ เนี่ย แค่ 4% มันยังไม่ให้อ่ะ เชี่ย 18 แพ็ค ถามจริง โอ้ย นี่ไง แม่ง เนี่ย 0.5 อ่ะ ดู rate จากแพ็คที่ซื้อดิ ก็ 0.5 ไอ้เหี้ย โอ้โห เรียบร้อย 10 แพ็คสุดท้าย ไอ้เหี้ย เชี่ย เรียบร้อย กูว่ากูไม่น่าได้ละ พอ หมดไปเลย เอ้ย <coughs> 3 แพ็ค ไอ้เหี้ยมึงงงจังว่าเกม เอาไอ้เหี้ย เอา หายไปไหนวะ เรียบร้อย โอ้ โอ้กูถามจริง ไอ้เหี้ย แม่งไม่ออกเลยเหรอวะ เรียบร้อย งอม กู โอ้โห แล้วพรุ่งนี้แม่งก็อัปเดตแล้วด้วย อีเวนต์นี้ก็ โอ้โห น่าจะไม่อยู่ละ เรียบร้อยมาดู ใกล้จะอัปเดตผมก็ต้องรีบฟาร์มเก็บแพ็คแล้วก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่าจะได้ไหม แม่งเอ้ย จบเลย รอบก่อนทานตะวันแม่งออกอย่างง่าย 2 แพ็คได้ โอ้โห มึงก็แบบให้กันหน่อย ให้กันหน่อยก็ได้ เออ ไอ้เหี้ย จบ <laughs> แม่งเอ้ย เอาล่ะคุณดูก็ไม่มีอะไรละนะครับ คลิป แม่งงอมจัด เกลือก็เกลือ 0.5 มันเป็นงี้เหรอวะเนี่ย จันเดล แม่งแอบปรับเรท ไอ้เหี้ย พรุ่งนี้อัปเดตผมก็ต้องรีบฟาร์มแพ็ค เหี้ย ก็นั่นแหละคุณดู คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ ไว้เท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แมพไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย